สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ก็อต ริชชี่ เผยแพร่เรื่องอนาคต เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยครับ สำหรับคู่พระเอกหนุ่มก็อต อธิพัฒน์และนางเอกสาวลิซซี่อรเนตรเพราะน่ารักและดูแลกันดีมาก แถมยังวางตัวดีสุดๆ เพราะตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกัน ก็ไม่มีข่าวเสียหายหรือข่าวด้านลบออกมาเลย ล่าสุดทั้งคู่ได้เป็นแขกรับเชิญในรายการเจ๊คิมกินรอบวงของนักร้องสาวเจนนิเฟอร์คิม งานนี้เจนนิเฟอร์คิมก็ได้ถามถึงแผนในอนาคตเรื่องชื่อลูก ซึ่งงานนี้สาวลิซซี่ก็แอบคิดชื่อไว้แล้วครับ แถมยังเป็นชื่อที่เก๋สุดๆ เอาว่าจะเป็นยังไงบ้างไปอ่านกันเลยดีกว่าครับ สมมุติถ้าคุณสองคนเกิดมีลูก ลูกคุณจะชื่อว่าอะไร ก็อตตอบว่า อยากชื่อแบบฝรั่งหน่อย จอห์น ปีเตอร์ โรเบิร์ต คุณดูหนังเยอะไปแล้วนะ แล้วหนูล่ะคะ ลิซซี่ ลิซซี่ตอบว่า เคยคิดว่าอยากให้ลูกชื่ออาซี่ เจนนิเฟอร์คิมถามว่าทำไมถึงชื่ออาซี่ ลิซซี่ตอบว่า พ่อหนูชื่ออา แล้วหนูชื่อลิซซี่ค่ะ ทำเอาเจนนิเฟอร์คิมพูดแซวหนุ่มก๊อตเลยว่า ไม่เกี่ยวกับเธอเลยนะ ลูกเป็นของฟากนี้เต็มๆ เธอไม่มีสิทธิ์มาตั้งชื่อเลย มีหน้าที่ทำแล้วก็เลี้ยงดูต่อไป เรียกได้ว่าคนละสไตล์จริงๆครับ เพราะหนุ่มก๊อตก็คิดแบบฮาๆเอาชื่อฝรั่ง ตามตัวละครในภาพยนตร์ที่เคยดู ในขณะที่ลิซซี่คิดจริงจัง ว่าอยากให้ชื่ออาซี่ ซึ่งเป็นชื่อของคุณพ่อและตัวเองมารวมกันนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชื่อที่เก๋มากเลยครับ และถ้าให้ลูกใช้ชื่อนี้จริงๆ ก็คงจะเก๋ไม่ซ้ำใครด้วย แถมออกเสียงเรียกง่ายมาก แม้แต่คนต่างประเทศ หรือเพื่อนต่างชาติ ก็น่าจะเรียกชื่อได้ไม่ยากเลยครับ เรียกได้ว่ามีแผนสำหรับเรื่องลูกแล้ว แบบนี้แฟนๆรอลุ้นข่าวดีได้เลยครับ เพราะคู่นี้เป็นคู่รักคนบันเทิงที่น่ารัก และดูแลกันดีไม่เปลี่ยน ซึ่งหนุ่มก๊อตก็เป็นแฟนคนแรกในชีวิตของสาวลิซซี่ด้วย ตั้งแต่ที่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจ ก็วางตัวดีมาก ไม่มีข่าวเสียหายหรือข่าวด้านลบออกมาเลย ยังไงก็ขอเอาใจช่วยคู่นี้ครับ ขอให้มีข่าวดีไวๆนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ